สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับฟ้าแล้ววันนี้ฟ้าจะมาเล่นเกม The Sims freeplay นะคะ ก็ ก็คือเล่นมานานนะคะ แต่ไม่เคยอัดสักทีนะคะ ก็ เราเล่นภาคนี้นะคะ เป็นภาคของเบลล่าเนาะ ก็อยากจะเล่นมานานแล้วนะคะ ก็เราจะมารีวิวบ้านกันก่อนเลยนะคะ เหตุผลที่เอาบ้านหลังนี้ก็คือบ้านนะคะ เป็นแบบชนบทนะคะ เหมาะมากค่ะ เพราะว่าบางนะคะเขาก็อยู่ก็อยู่ในเมืองใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเหมาะมากเนาะ แบบอยู่แบบชนบทนะคะ ตามท้องเรื่องเลยนะที่เราดูการ์ตูนกันมานะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวบ้านกันก่อนเลยนะคะ อ่ะชั้นแรกนะคะ ชั้นแรกนะคะ เข้าประตูมานะคะ ก็แบ่งเป็นสองห้องนะคะ แล้วข้างหน้าก็ขึ้นบันไดนะคะ ก็เข้ามาห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ เป็นหรือว่าเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถออกไปที่สวนได้นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นห้องครัวนะคะ นี่ค่ะพ่อของเบลล่าก็อยู่นี่เนาะ ห้องครัวนี่คะก็ สวยนะคะ เป็นสไตล์สีขาวนะคะ ก็ทั้งหลังเป็นสไตล์สีขาวหมดเลยเนาะ ก็นี่นะห้องครัวเหมาะกับการกินข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้อง เอ้ยไม่ใช่ห้องครัวพูดผิด ห้องครัวนั่นแหละรวมกันแต่อันนี้จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวไว้สำหรับทำอาหารเนาะ ไปต่อกันเลยนะคะ เราจะไปดูชั้นสองเนาะ นี่นะคะ ชั้นสองเดินบันไดขึ้นมานะคะ ก็จะเจอตรงนี้เนาะ ก็จะมี สองห้องนอนนะคะ นี่เนาะ มีห้องนอนนะคะ อันนี้ก็ นี่นะคะ เบลล่า เบลล่าอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ นี่ก็คือคล้ายๆว่าเป็นห้องแต่งตัวประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงนะคะ สามารถออกมาได้เนาะ นี่นะคะ ส่วนชั้นใต้ดินนะคะ ก็เราทำไว้แล้วนะคะ เป็น ตอนแรกเป็นห้องเก็บของนะคะ หลัง ถ้าเราทำจากนี้หลังจากพ่อเบลล่าตายนะคะ เราก็ จะให้เบลล่าย้ายมาอยู่ชั้นล่างนะคะ นี่เนาะ คือรันทดมาก ห้องน้ำดูห้องน้ำสิ นี่เนาะ ไม่มีอะไรบังเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเตียงเนาะ ก็เป็นที่เก็บของ มีที่วางเป็นไม้แบบเก่าๆนะคะ ดูห้องน้ำซะก่อน นี่ห้องน้ำก็เป็นไม้นะคะ ก็ตามท้องเรื่องนะคะ ก็จะมีนี่เนาะ นี่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นสวนหย่อมสวนหย่อมนะคะ ก็ ดูดีมีอันนี้นะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าสำหรับนั่ง ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไร่นาเนาะ นี่เนาะ คือสวยมากๆนะคะ นี่เนาะค่ะ นี่เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังใหญ่มาก ดูสีขาวโทนสีขาวหมดเลยเนาะ เบลล่าอยู่ไหน เบลล่าลงมาก่อน นางลงมาหรือยัง กำลังลงมานะ จะมาคุยกับพ่อนะคะ คือนางเพิ่ง เสีย แม่ไปนะคะ พ่อเขาก็เลยจะมาคุยเรื่องแม่เลี้ยงใหม่นะคะ เอ้ยไม่ใช่แม่เลี้ยง เป็นแม่เลี้ยงเนาะ พ่อคะมีอะไรเหรอคะ อ๋อ ก็มีเรื่องอะจ้ะ เพราะกลัวลูกเหงาเนาะ พ่อก็จะหาแม่ใหม่มาให้หนู แล้วก็ มีทั้ง ลูกพี่ลูกน้องใหม่ด้วยนะจ๊ะ หนูจะยอมรับไหม
Taza.
ก็ก็ได้ค่ะ หนูก็เหงาพอดีอยากมีพี่น้องใหม่แล้วก็แม่เลี้ยงที่ใจดีอะค่ะ อ๋อ ได้สิลูก เพราะพ่อมีคนคู่ครองแล้ว อยากจะมาให้ลูก ดูเนาะ อ๋อ ได้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนางก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรอ รับที่หน้าประตูกันเลยนะคะ อ๋อจ้ะ
Oh.
ให้ไปรอหน้าที่หน้าประตูกันเนาะ นี่นะคะ นางก็มาแล้ว นี่นะคะ แล้วก็อนาตาเซีย แล้วก็ลิเซนล่าเนาะ โอ้แม่ใหม่ เดี๋ยวเรามานั่งกันก่อนเลยนะจ๊ะ โห นางมาถึงนางก็เข้าบ้านเลยอ่ะ ให้ทุกคนมานั่งเตรียมการก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ลูกจ๊ะ เบลล่า นี่คือแม่ของลูกนะ สวัสดีค่ะ แม่เลี้ยง จ้ะ อันนี้นะ เราก็มีลูกสาวมาสองคนเนาะ ตามสบายเลยนะคะ ก็คนนี้จะชื่อ คนนี้นะคะ จะชื่ออนาตาเซียนะลูก ส่วนคนนี้ก็ชื่อลิซิล่านะจ๊ะ อ๋อค่ะ ยินดีที่รู้จักนะคะ ค่ะ ส่วนแม่หนูนะ แม่หนูเป็นคนที่ใจดีนะ ค่ะ นี่นะคะ คือ เอ่อ คือพวกนางสวยกันมากเราแต่งกัน แต่ก็ไม่รู้แล้วแต่เขานะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรดีนะ วันนี้นะคะซินเดอเรลล่าจะมาทำอาหารให้เพื่อต้อนรับแม่เลี้ยงคนใหม่นะคะ เรามาทำอาหารกันเนาะ ทำเป็นเบคอนแล้วก็ไข่นะคะ ให้เบลล่าทำนะ อนาตาเซีย อนาตาเซีย เธอดูสิ เบลล่าเขาทำอาหารเป็นด้วยอ่ะ เดี๋ยวหนูอยากเห็นห้องใหม่ค่ะพ่อ อ๋อ ได้จ้ะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันเนาะ ขึ้นไปชั้นสองจ้ะค่ะ ให้นางขึ้นไปชั้นสองนะเอานางไปไหนแล้วนี่ ลิซาร่าเมื่อไหร่จะมาเนี่ยมาดูหนังกันเลยอ้าวว่าไงลิซาร่า เธอดูสิ บ้านนี่ใหญ่โตมากเลยเนาะ แถมบ้านก็สวยด้วย โทรทัศน์ก็ใหญ่ด้วย เนี่ยห้องนี้มันสวยมากเลยเนาะ ใช่ใช่ฉันชอบมากเลยอ่ะ ดูสิ ห้องนอนใหญ่มากเลย ดีจังที่แม่เราได้พบกับพ่อใหม่ของเราเนาะ ใช่ เธอชอบไหม ชอบสิ ทำไมจะไม่ชอบบ้านหลังใหญ่แค่ขนาดนี้ นี่นะคะ ขอไปเป็นจอฟินกันนะ เรามีเครื่องปรับอากาศนะคะ นี่เราตอนคืนแล้ว เออ คุณคะ ลูกคุณนี่เก่งจริงๆเลยนะคะ ทำงานบ้านทำอาหารได้ ใช่ครับ เขาจากแม่ไปงานนะคะ อ๋อค่ะ ฉันจะเลี้ยงลูกคนนี้ให้เหมือนกับลูกตัวเองเลยนะคะ ขอบใจมากครับ เลี้ยงดู ประมาณ เดือนหน้าเนอะเป็นเดือนหน้าหนาวผมต้องออกไปค้าขายอะครับ ฝากต้องฝากดูแลลูกด้วยนะ เอ่อ เลดี้เทเมลนะ ค่ะ ฉันจะดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ซิน เบลล่า เบลล่าน่ารักมาก เขากำลังทำอาหารอยู่นะคะ นี่นะ ทุกคนมากินกันหรือเปล่านี่ ป้าอย่าเราไปกินข้าวกันเถอะ อ้าว ข้าวหมดแล้วนะคะ แต่กินแค่กันแค่สองคน เดี๋ยวให้แอนเดอร์เซียมาทำอีกอันนึง คืออะไร อ้าว อันนั้น เอ้ยไม่ใช่ ลิเซนล่าอดกินข้าวนะคะ เดี๋ยวให้ลิเซนล่ามาทำเนาะ เราก็ลืมไป ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
Edie Clang. Flexnor. Joshua.
นี่เนาะไปกินกัน สมมติว่าเบลล่าทำนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็มากินข้าวกันเนาะ อาหารวันนี้เป็นไงบ้างคะ แม่เลี้ยง อร่อยดีจ้ะลูก ฉันว่าก็อร่อยดีนะ ลูกจ๊ะ พ่อมีเรื่องจะมาบอก หน้าหนาวนี้ พ่อจะไม่อยู่นะจ๊ะ พ่อจะไปค้าขายที่ต่างประเทศเนาะ อ้าว พ่อไปไวจังเลยค่ะ เพิ่งกลับมาเองนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวแม่เลี้ยงเขาจะดูแลหนูเป็นอย่างดี จริงเหรอคะ คะ จ้า ใช่ เราจะเล่นกับเธอด้วยนะ เบลล่า ได้จ้ะ อเลเซีย ลิเซล่า กินข้าวกันก่อนนะ เดี๋ยวขอตัวให้ทุกคนกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่เนาะ